จะไปเอาเนื้อจระเข้ยังไงเนี่ย ดูน่ากลัวมากเลยอะน่าจะหลายสิบตัวอยู่นะอุ้ยดูจระเข้เผือกด้วยนี่เจ้าของเขาไปไหนเราต้องลงไปจับจระเข้เองวันนี้ ปีนได้ไหม
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เอ้ยเอ้ยสวัสดีครับพี่
สิทธิชัยครับ
ตกใจเลยตะกี้จระเข้เขากระโดดน้ำมันตุ้มตามตุ้มตามนี่แบบตอนนี้เราอยู่ที่
ทวีชัยฟาร์มครับ
ถ้าเดินมาคนเดียวก็ดูแหยงๆพอสมควรนะจระเข้เขามีกี่ตัวคะในนี้
ในนี้พ่อแม่พันธุ์มีประมาณสี่ร้อยตัวครับ
สี่ร้อยโอ้โหตะกี้นึกว่าแค่หลักสิบนะจริงๆนี่สี่ร้อยตัว
ครับ
คือเขาอยู่ใต้น้ำด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วของเรานี่ที่เลี้ยงคือพันธุ์อะไรคะ
สายพันธุ์บึงบรเพชรเลยพูดง่ายว่าเป็นจระเข้พื้นถิ่นเลยของไทยเลย
เรียกว่าของของท้องถิ่นพื้นพื้นถิ่น
ใช่
ก็จะรูปร่างจริงๆแล้วก็ประมาณไม่ได้ใหญ่มากเหมือนจระเข้บางที่ที่เราเห็นในในสื่อต่างๆของต่างประเทศที่แบบใหญ่มโหฬาร
ใช่ครับ ครับ ครับ
อันนี้ก็เหมือนคนไทยนะตัวไซส์ประมาณปานกลาง
ครับ
นะคะที่พี่ขายเนื้อจระเข้เนี่ยเอาจากตรงนี้ไหมคะ
ตรงนี้ไม่ใช่ครับเป็นพ่อแม่พันธุ์
วันๆมันก็สนุกอย่างเดียวเลยสิพี่ จระเข้เผือกนี่เขามาตามธรรมชาติไหม
เขาธรรมชาติเขาเองเซลล์เขาผิดเซลล์เขาด้อยพูดง่ายๆ
อ๋อเหมือนคนเผือก
แต่กลายเป็นของใช่แต่ของเป็นของมีราคาไปเลย
คือวันนี้เนี่ยนอกจากที่จะมาดูจระเข้แล้วก็ตรงอยากทำเมนูเมนูหนึ่งอะที่คิดว่ามันน่าจะอร่อยเดี๋ยวหลังจากเนี้ยเราได้เนื้อจระเข้แล้วเราจะไปลองทำกันดูนะ
ครับ ครับ ได้ครับ
ว่าเมนูนั้นจะเป็นเมนูอะไรตามมาดูนะคะว่าจะอร่อยด้วยเปล่ามาไป เอาขวาง เดี๋ยว ดูฟันจระเข้นะ
ฟันผุไหมครับ
ไม่ผุไม่มีหินปูนด้วย
เขาจะคมมากเวลาใครโดนกัดเข้าไปปุ๊บจะไม่มีความเจ็บนะ จะชา เขาคมความคมปุ๊บเข้าไปเลยไง
เขาคมมากจริงๆนะ เหมือนเหมือนปลายเข็มเลยอะ
ครับ
จระเข้เขาไม่มีลิ้นใช่ไหม
มีครับพี่
อ้าวเหรอ แล้วทำไมบอกลิ้นจระเข้
ลิ้นเขาจะอยู่ใต้เพดานเพดานล่างนี่เลย
อืม มากเป็นเหมือนตะปูอะความคมประมาณตะปูอะ
ครับ
เนื้อที่แพงที่สุดคือส่วนไหนพี่
คือส่วนนี้ครับส่วนส่วนหางนี่เขาเรียกว่าบ้องตัน
ตัวจระเข้เนี่ยประโยชน์ของเนื้อเขาอะ
ไขมันต่ำเป็นไขมันที่ดีต่อร่างกายมนุษย์
งั้นเดี๋ยวเราแล่เลย
นั่นแหละเลย
เนื้อส่วนที่แพงที่สุด คือตรงนี้
ใช่ครับ
จระเข้เนี่ยเราจะเอาเนื้อมันมากินเนี่ยอายุเท่าไหร่แล้วเราถึงเอามา
เราจะใช้ช่วงอายุสามปีสามปีสี่ปีนี่กำลังดีมากไปกว่านั้นเนื้อเขาก็จะเหนียวแล้วน้อยไปกว่านั้นเนื้อก็จะเหลว
เนื้อแก่ก็หนังเหนียวเหมือนมาดามเลย
ครับ
ไขมันเกือบไม่มีเลยนะ
ใช่
อันนี้คือคือชั้นไขมันเขาใช่ไหมเนี่ย
ใช่ครับ
น้อยมากอะ เนื้อบ้องตันเนี่ยโลโลเท่าไหร่ขายหน้าหน้าร้านเนี่ย
ทางฟาร์มเราโลละร้อยห้าสิบครับเนี่ยบางคนไม่รู้เห็นหางจระเข้นึกว่าบ้องตันไม่ใช่นะ
ไม่ใช่
บ้องตันจระเข้คืออยู่ในหางจระเข้อีกทีหนึ่ง
เวลาที่เราจะทำให้เขาตายเนี่ยมันต้องมีวิธีที่เราทำแบบไม่ให้เขาทรมานนะ
ใช่ครับ
จุดอ่อนของจระเข้คืออยู่ตรงไหน
เราจะใช้ไฟครับไฟฟ้า
อืม
จี้ปุ๊บเขาจะน็อกตายเลยตายปุ๊บเราก็เจาะเส้นเลือดใหญ่เขาปุ๊บเจาะเลือดเขาออกปุ๊บเขาก็ไป
ไม่ต้องทรมานนะ
ไม่ต้องทรมานไม่มีดิ้นไม่มีอะไรเลยแล้วก็จะมีอีกช่วงหนึ่งเลยจากนี้ลงไปปุ๊บจะเป็นกระดูกติดกระดูกซี่โครงอ่อนนะติดเนื้อ
อ่าอ่าอ่า
เอาไปทอดกระเทียมพริกไทยนี่ก็อร่อย
เหมือนทำบาร์บีคิว
ครับ
กระเทียมพริกไทยก็ได้
ใช่ช่วงนี้ช่วงนี้ เป็นกระดูกอ่อน
น้องว่าไอตัวเนื้อจระเข้เนี่ยอยากให้ลองทำทอดมันจระเข้เราลองทำดูกันนะ
ครับลองดูครับ
โอเควัตถุดิบพร้อมไปกันเลยตรงเอา King Stella Hand Sanitizer มาฝากพี่สิทธิชัยนะคะ
ครับ
ตัวนี้จะเป็นสเปรย์ แอลกอฮอล์ซึ่งสามารถจะพกพาก็จะมีกลิ่นต่างๆที่มีความหอมมีอะโลเวล่าหรือว่าว่านหางจระเข้ด้วยฉีดทั้งวันก็มือไม่แห้งมาตอนนี้เรามาทำทอดมันจระเข้กันนะคะอันนี้เนื้อส่วนตรงไหนนะคะ
ส่วนหางครับ
ส่วนหาง
ครับ
อันนี้น่าจะใช้ครึ่งครึ่งโลพอละ
ครับ
เดี๋ยวจะเยอะไป เวลาที่เราทำทอดมันหรือลูกชิ้นหัวใจสำคัญคือเนื้อมันต้องเย็นจัดนะพี่ถ้าเนื้อไม่เย็นเนี่ยคือเสร็จกันเลยเขาไม่เหนียวไม่เด้งให้
ครับ
อันนี้เย็นจัดแหละแต่ว่าต้องใส่น้ำแข็งลงไปช่วย แล้วก็ใส่เกลือ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราใส่พริกแกงไปเลยนะคะ พี่เขาตำมาให้เลยจากที่บ้านเนี่ยเขาบอก อยู่ฟาร์มจระเข้เพราะเราใช้ไข่จระเข้กันเลย โอ้โหเปลือกเขาหนามากเลย
ครับใส่ไป
อุ้ย
นี่ครับ
เขาเป็นแบบนี้เหรอ
ครับ
เขามี คือแบบดู แล้วไข่แดงเขาอะ
นี่คือไข่แดงครับตรงกลางนี่
คือสีแบบนี้
ใช่ครับ
อันนี้ก็เป็นครั้งแรกในชีวิต Madame Tuang นะคะที่เห็นไข่จระเข้แบบนี้ก็ลองดูนะพี่วันนี้นี่แบบตูดกะเอาเองนะ
ครับ
ใส่น้ำปลานิดนึง น้ำตาลนิดนึง นี่น้ำมันหอยพี่เอามาจาก กรุงเทพนะคะของ Madame Tuang ค่ะน้ำมันหอยไม่เจือสารสังเคราะห์ทั้งนั้นแล้วก็ไม่มีสารกันบูด ซอสปรุงรสค่ะนิดนึง ซีอิ๊วขาวหน่อยนึงค่ะเพื่อรสชาติ อ่ะนะคะ ตอนนี้เราก็ได้เนื้อจระเข้ผสมกับพริกแกงแล้ว เดี๋ยวขออนุญาตใส่ใบมะกรูด เอา ใบมะกรูดใส่ก่อน ใบมะกรูดนี่ก็ปลูกเองใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
เหนียว อ่ะเราก็ใส่ถั่วพู ในตลาดท้องตลาดเนี่ยเขาก็อาจจะใส่แบบถั่วฝักยาว แต่ว่าถ้าตามแบบดั้งเดิมจริงก็ใส่ถั่วพูซอยแบบนี้ค่ะ เรานวดส่วนผสมให้เข้าที่นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราไปทอดกันค่ะ พี่ลองชิมเลย
ครับ
ลองดูนะ มันได้รสสัมผัสกรุบกรับนี้เราใส่ถั่วพู แล้วก็พริกแกงเนี่ยถึงเครื่องมากเลย ทอดมันเนี้ยเป็นไงพี่ว่า
แบบกินทั่วไปใช่ไหมบางครั้งเขาใส่ถั่วฝักยาวเงี้ยมันจะออกกลิ่นเหม็นเขียวเหม็นเขียวถั่วนะ
อืม อืม ใช่
แต่ใส่
ถั่วพู
ถั่วพูนี่อร่อยมากกรอบด้วย
ถ้าใครอยากจะมาที่ทวีชัยฟาร์มเนี่ย มายังไงพี่
ตำบลหนองกระทุ่มนะครับอำเภอปากท่อจังหวัดราชบุรีครับ
จริงๆแล้ว Google มาเลยว่าทวีชัยฟาร์ม
ใช่ครับ
แล้วก็เมนูอะไรที่พี่อยากให้เพื่อนๆได้มาชิมที่นี่บ้าง
ก็มีปิ้งย่างจระเข้จระเข้หันแหนมจระเข้จระเข้แดดเดียว แล้วก็เกี่ยวกับต้มแซ่บจระเข้กุ้งตุ๋นจระเข้
ใครที่อยากจะซื้อเนื้อจระเข้เนี่ยติดต่อมาที่ฟาร์มเลยนะคะ ส่งเข้ากรุงเทพได้ไหม
ส่งได้หมดครับทั่วประเทศครับ
โอเคค่ะ แล้วก็มีทั้งหนังจระเข้เนื้อจระเข้ทุกอย่างของจระเข้บอกพี่เขา
ครับ ครับ
นะคะ พี่เขาเป็นไก่ทอง ไก่ทอง
ครับ
ค่ะ มีตะเภาแก้วตะเภาทองอยู่ในบ่อ
ครับ แต่ตอนนี้มีเมนูใหม่แล้วนะครับคือทอดมันจระเข้ครับ
เย้ รับรองความอร่อยโดย
ครับ
Madame Tuang นะคะ วันนี้ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณนะคะ แล้วอย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ให้ Madame Tuang ด้วยนะคะ เราจะพบกับคลิปใหม่ๆ เร็วๆนี้อีกนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย
น้องเขาไม่เล่นด้วยตอนนี้ มาเอาบ้องเขา
เดี๋ยววิดีโอนิดนึงนะครับ เจ็บมาก
โอ้